สวัสดีค่ะ เฟย์จะมาโชว์ของที่ประมูลได้จาก bid2you นะคะ ของนี่ได้เร็วถึงเร็วด้วยค่ะ แล้วก็ยังประมูลได้ของถูกแล้วก็น่ารักน่ารักด้วยนะคะ แถมยังไม่พอยังได้มิตรภาพดีๆ ได้เพื่อนที่ดีๆ น่ารักน่ารักในบิดเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่ประมูลได้นะคะ มีตุ๊กตากระต่ายอุ้มหมีค่ะ แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์หมีพูห์นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมา นั่งจากขับทอยค่ะ แล้วก็เป็น บัตร เซ็นทรัล500นะคะ แล้วก็ เอ้ยอย่ากัดดิ เป็น บัตรพิซซ่า500ค่ะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็น หมอนคิตตี้ค่ะ ก็อยากให้ เพื่อนๆคนอื่นลองมาประมูลดูนะคะ ได้ของถูกและยังไม่พอได้ของน่ารักด้วยค่ะ แล้วก็ยัง <laughs> ได้มิตรภาพดีๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ